ในเกมมี summoner ไหมไม่มีนะ summoner ไม่มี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 
ไม่มี
เหมียว นะครับผม
มาดูดีๆอ่ะกูกูอ่ะ
Come back and die
กูจะสู้มันยังไงดีวะ
กูลุย กูลุยทั้งทที่อุปกรณ์กูยังโกโลโกโสได้ยังไงวะ
โกโลโกโซ
เรามาถึงตีให้มันพังไงจะเปลี่ยนสักทีไง
กูใช้จนกูจะพังอ่ะไม่ค่อยเปลี่ยนอ่ะ
เขาดันเลยป่ะ
ดันเลย
ดันเลย
เป็นเรื่องนี้แต่นี่ก็เข้าไป
พีระมิดอะดันเลยเข้าไปเลย
แต่แต่กูเลือดยังมีสองร้อยเนี่ย
เออเดี๋ยวก็ฟื้น
พอจะมี
งั้นก็ไปเข้าเมืองของกูสักเมืองหนึ่งได้ไหม
โบดไม่เพิ่มเลือดโบดไม่เพิ่ม
ไม่ได้ตอนนี้
โอ้อะไรวะ
เลือด ตีมอนตีมอนสักตัววัดดวง
ตีมอนตีมอนวัดดวงเพิ่มเลือด
สไตล์สไตล์สไตล์อย่างเดียว
เอาเอานั้นก็ได้วะ
ทำได้ดิสัน <laughs> โจทย์
สไตล์อย่างเดียวอ่ะตอนเนี้ย
จะอัพหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่ง
ไม่ต้องบอกว่าต้องได้ first ด้วยนะ
first ไหมเฮ้ยโฮฮ่าโฮโฮอ้าวสไตล์มาแล้วเหมือนกัน
โอ้ยหลบได้หลบได้หลบได้เชื่อดิ
pocket นะมี pocket ด้วยนะ overload อ๋อมันชาร์จ
โอ้
โง่แล้วโง่แล้ว
มันชาร์จ
รอรอรอ
โง่แล้ว
มันชาร์จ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 ไปปล่อยมันชาร์จอ่ะลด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 ด้วยเย็ดเค
แล้วรอแล้ว เอา
สุดยอด
มันล้มมวยว่ะ
มันล้มมวยล้มมวย
ล้มมวยอ่ะล้มมวยว่ะ
เออ
ล้มมวยว่ะล้มมวยว่ะอะไรเนี่ยล้มมวยล้มมวยโอ้
ทำไมคนอื่นเขาง่ายจังวะ
ก็ไม่รู้วันนี้
เจอกูแม่งสไตล์เอา
กูกูไม่กูไม่ได้ง่ายนะกูตีบอสอยู่เนี่ยบอสไม่ยอมอ่ะยังไม่ยอมลงเลยกูตีตั้งนานมันยังไม่ลงเลยเนี่ยหลบได้หลบดีเหลือเกิน ยอมแพ้ซะดีไหมเนี่ยถ้าจะเริ่มรำคาญแล้ว ให้คนอื่นมาสู้แทน Seal is has broken ใช้กล่องไอเทมได้แล้วแต่ว่ากูยังตีอยู่อ่ะ กูจะฆ่ามันได้ไหมเนี่ยกูยิงเวทเรื่อยๆซะดีไหมเนี่ย
ตอดเวทอ่ะ
เออตอดไปเรื่อยอะ มันตอดกันถูกไหมอะกันผิดอีกอะ เอ้า ตายเหอะ อีกนิดนึง
หรือว่ามัน
สัตว์รอด
มันเป็นมอนธาตุไฟวะ
นั่นสินะหรือมันมีไอ้พวกไอเทมกันไฟของมันหรือเปล่าอ๋อ
เป็นไปได้
เพราะเพราะมันเป็นมอนมอนมอนเพศไฟอะมั้ง
เกมนี้มีระบบพลาดด้วยเหรอวะ
มีมีดาบดาบมันก็เป็น
มีมีมี
thunder ไม่ใช่เหรอ
ใช่ก็มันที่มันมี
ไม่งั้นจะมีเวทสายสายทันเดอร์ซัปเปอร์ซ็อกเกอร์ทำไม
สาย thunder เออแล้วมันจะมีเป็นไอเทมไอไอพวกปลอกแขนแบคทีเรียบวกไอบวก thunder ที่กูใช้อะของกูบวกไอแล้วไงนี่กูบวกสุดๆแล้วเนี่ยยังตีไม่เข้าเลยอะ สุดยอด
เจติโก้ เย็นไม่พอ
อ่าน้องคนไหนที่ดูไม่ได้ผมก็กาดลงลิงก์ให้แล้วครับผมนะโชคดีครับผมดูเลยครับเต็มที่แต่ว่าอย่างที่ว่าพี่ไม่ตอบคอมเมนต์บนบนบน YouTube นะ ดูให้แบบว่าตอบคอมเมนต์ตอบที่นี่ตอบบน Garena เท่านั้นนะครับผมตอกทอเท่านั้น รีบกดของขวัญบ้างนะครับผมนะเออถ้าชอบ ShopperKung อยากดูเกมใหม่ๆจะดูเกมอะไรบอกได้นะเออ อะไรอย่างนั้นน่ะอะไรอย่างนั้นน่ะ ดูดูตังค์โอ้โห
โอ้แสนสองโอ้
เดี๋ยวก็ได้คืนเดี๋ยวก็ได้คืน
โอ้โห
สิบสอง
เสร็จปุ๊บมัน give up
อ่ายางยาง
ลองแซปเปอร์ไหม
เทสเปอร์ครับอ๋อ thunder ตูม
อลังการงานสร้างว่ะป๋า
ปาบอก thunderbolt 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 ครับอะไรเงี้ยเออ สองพันโอ้ตังคือมาสายหนึ่งจะเฮ้ยถ้าเกิดว่ามันไม่ตายแล้วกูมันดัดช็อตได้ดิ
เออนั่นสิ
จะเจอเหรอ จะเจอเหรอ
ไม่ก็เดินมาหามึงไงอะไรเงี้ยแต่ว่าพูดเฉยๆไงว่าเออถ้าทำได้ทำได้นะเอออะไรเงี้ย
อ๋อ แต่มึงยังตีกันนกอยู่
แต่ยังตีนกอยู่ไง นกมันเรื่องมากกูป๋าทำไมล่วงลงมาป๋าคิดถึงกูเหรอ
ใช่คิดถึง
ก็ตังตังอะไรวะรายจ่ายมันเยอะอย่างเงี้ย
รายจ่ายมันเยอะขึ้น
จากจากตอนแรกมีอยู่สองล้านตอนนี้เหลืออยู่ห้าแสนแล้วมั้ง
เออ
ถามว่าถามว่าตอนเนี้ยหมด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 ที่อยากซื้อยังหมดแล้ว
อ่า
หมดแล้ว
และนี่ตอนนี้ทำไมพี่วินกลายเป็นทำไมตอนนี้กลายพี่วินทำไมพี่วินตกอับแทนเป็นไอ้กาแฟแล้วกูไม่เข้าใจเลย
วางแถบเลย
ฮีโร่
วางวางทิ้งไว้ก็ได้
แอร์
วางแถบไว้ละถ้าโดนใครสักคนแถวนี้นะ
ขังเลย
<laughs> มีเรื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวจอมมารจะใช้ล็อกปิดทางกูแล้วกูได้หลุด
นี่ไงเข้า
ไม่มันเวลอัพแล้ว
บ้าน เอาอัพแล้วใช่ไหมเออนั่นแหละ
มันอัพแล้ว
งั้นเก็บไว้ต่อไปสลัมเดอร์อีกแล้ว
สลัมเดอร์จะเข้า item store แล้วกูจะได้เข้า
พี่บินเวลน้อยจังใช่ครับตอนนี้ทุกคนก็บอก
ไอ้ พีระมิดอ่ะ
แต่คืออย่างน้อยพี่บินเวลน้อยแต่ก็คือมันก็ตามสักสามสี่เวลไงแต่ตอนได้กาแฟอ่ะคือสิบเวลอ่ะ
สิบเวลเองกาแฟ
แต่พี่บินนะพี่บินยังไม่ยังไม่กระกระเตื้องขึ้นมานะพี่บินมันจะเหมือนกาแฟอีกอ่ะเข้าใจไหมถ้าพี่บินไม่เกระเตื้องขึ้นมาบ้างอ่ะ
ชีวิต
กระเตื้องตัวเองบ้างกระเตื้องบ้างกระเตื้องบ้าง
ดูมันมันไม่สไตล์อ่ะไอ้ มันไม่สไตล์อ่ะ
เออเรียบร้อย
แม่ง
เอา pickpocket มาใช้ซะ
เออไปซื้อพี่พ็อกเก็ตมาใช้
กูจะบ้าตาย
pickpocket ช่วยท่านได้ เดี๋ยวนะให้ทำไมอ๋อตาเอาตาบินแล้วเออกดผิดขอโทษ
โอ้ยาวอ่ะ
อ่ะโอเค ก็งงว่าทำไมอยู่ดีภาพมันภาพภาพไอ้ตรง YouTube มันมันกลับมาเป็นตอนกูตีนู่นเลยอะไรเงี้ย
อ๋อ
ต้องกดต้องกดสดอีกรอบนึงให้มันเออกลับมาดูเพราะว่าจริงๆเราไม่รู้นะเผื่อพี่เพราะพี่กำลังพี่พี่อันนี้พี่ก็ดูเช็คด้วยว่าอันนี้เป็นยังไง ขโมยของกาแฟอีกแล้ว
อ่ะมึงขโมยเลยอ่ะ
มากครับ
แม็กมาครับ
อ๋อเอาไปเอาไป
เอาไปเถอะเอาไปเถอะ
เออ
นะ Take this damn dude
โอ้ยเข้า
จ้าเรียบร้อย
ไม่ตายเว้ย
ไม่ตาย
อือหือ มีใครมาช่วยกูสู้ไอ้บอสตอนนั้นสักทีเถอะกูรู้สึกกูเหนื่อยมากเลยบอส
บอสบอสตัวไหน
บอสนกไฟนกฟีนิกซ์เนี่ย ตายยากตายเย็นจริงเว้ย
เออยากไปเหมือนกันเนี่ย
เนี่ย
ไม่รู้อ่ะถ้ายังอยู่เดี๋ยวกูจะปีนไปหา
เออมาหน่อย กูจะฮิวตัวเองรอ
แต่อยู่ตัวเองรอด้วยนะ
หรือจะยิงเวทใส่มันดีวะ
มันก็ไม่ตายในทีเดียว
ลองดูก่อน มันก็กันไม่ได้จะสไตล์ทีนี้แต่ก็กูไม่โดนอีกอะ ไม่ไม่ตายอีกไอ้เหี้ย เอ็กไฟมึงก็ยิงอยู่ทางเดียวว่ากูเป็นสองตัวเนี่ย
แม่งเอาให้เอาให้ร้อนละอุ
แต่ว่าอะไรยิงเอ็กยิงน้ำแข็งน้ำแข็งน้ำแข็งอะไรกับเฮกไฟเฮกไฟเฮกไฟน้ำแข็งน้ำแข็งน้ำแข็งเฮกไฟเฮกไฟเฮกไฟอะไรเนี่ยไม่ต้องมาก็ได้มั้งป่า
ไอช็อปมันรอดแล้วแหละ
ไม่ทันละ
กูสู้ได้แล้วนะ
เอาตัวแดงเลยป๋า
ตัวแดงไม่ถึงไม่เหรอ
เอาตัวกูไม่ป๋าเอาตัวกูเอาฮีโร่ไลเซนไปเดี๋ยวกูตายแล้วรอบนี้
เออใช่ เออใช่เอาที่เลยเส้นไปไง
เอาไปยังไง
ก็มึงก็ยอมแพ้กู
อ่ะเอางั้นเหรอ
เอ๊ะ
มันกิฟมันเป็นการกิฟสถานะให้ไม่ใช่เหรอมันมันให้ item ไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
รอ
อืม
ไม่รู้อ่ะลองเคยลองไหมอ่ะ
เพราะกูจำได้ว่ากิฟมันเป็นการให้ให้แบบสถานะแบบให้สถานะผิดปกติให้อะไรเงี้ย
กีฟมันล็อกไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันช่างมันเถอะ เดมเซน
ป๋าเราต้องลองสู้กันแล้วล่ะป๋า
ใช่น้องใช่ครับน้องน้องอันน้องจะบอกว่าถ้าเล่นคนเดียวไม่หนุกแน่ใช่ผมพี่บอกแล้วว่าเกมนี้เล่นกับเพื่อนหนุกที่สุด
ฮีโร่ไรเช่นนะป๋า
อ่าเหมือนที่พี่บอกเหมือนที่บอกอ่ะอย่างที่พี่ไปดูนะ cast คนอื่นก็ cast บางทีเขา cast วัวกระปองเนี่ยเล่นอยู่คนเดียวกับ เอ ไอ อ่ะ
มึงไปเปลี่ยนเป็นโจรป๋า
เศร้าเนาะอะไรเงี้ย
เดินผ่านกู
ต้องลงทุนได้เลยเหรอวะอะไรเงี้ย
ถามว่าแบบ อืมคดีเก่าก็เยอะนะ
เอาแล้วแต่เอาดิไม่ว่ากัน
แต่แบบกูไม่ใช่มัน กูไม่ใช่มัน
ป๋าป๋าเป็นคนดี
เขาเรียกว่าอะไรนะเวรย่อมนะครับการไม่จองเวรใช่ไหม
เออ
ใจดีอ่ะป๋า
เวรย่อมระงับด้วยการไม่ทำเวร
วิ่งอ้อมมาค่อยกลับมาสลามันเดอร์แก
สลัมเดอร์
แต่ถ้ากูตายขึ้นมาทำไงเนี่ย
ไม่รู้เรื่องมึงอันนี้เรื่องมึงกูไม่รับผิดชอบ
นั่นถึงน่าถึงนั่นถึงนักสื่อเจอกับเกรก็จริงนะยิงไฟยิงน้ำแข็งใส่กันนะ นึกวิญญาณไปนักสื่อโคตรเทพ
เอา
แม่งป่าแม่งโหดสัตว์อะ
เฮ้ยกิ้งก่ายังยอมแพ้กูเลย
โอ้โหป๋า
มาแล้ว skill นี้ Random become skill never know what happened skill เก่าป๋าเนี่ยแม็กมาดีเอ็กถ้ากูได้ทีเนี่ยใครมีเรื่องกูนั่นตายอ่ะจริงยิงตูมยิงตูมอ่ะ ถ้า give up แล้วน้องมอสถาม เออจริงไฟกันน้ำแข็ง <laughs> นะ มีเน็ต drop ไปนิดนึงไม่เป็นไร
ทำไมเจอแต่กิ้งก่าวะ
ไม่เจอแต่ตัวไอ้สตาร์แมนเดอร์ไม่เข้าใจเนี่ย
ทุกคน
พี่วิน พี่วินก็เจออีกแล้ว แต่ไตด้วยโอ้โห
โอ้โห
แถบ
ไม่ตายเหี้ยโคตรถึกเลยทำไมมันถึกวะ
แต่เคาน์เตอร์เออตาย
มันถึกกับกูเป็นไปได้ไงวะ
โอ้น้องบิ๊กครับผมสุดยอดเลยป้าแหลบไปน้องบิ๊กกับผมสุดยอด
ตึงจริงๆถึงพระเจ้า
ถ้า give up พี่เกสสามารถเอาของได้ครับ พี่บินให้บิน give up ใช่ไหมน้องน้องโมสบอกใช่ไหม คือใคร give up พี่บินหรือพี่เกส give up บอกด้วย นะเนี่ยเนี่ยตอนนี้เนี่ยมีมีมีโจทย์แล้วมีมีน้องมาบอกแล้ว น้อง for free มอสนะถามนะน้องบอกว่าถ้า give up พี่เกสเอาของได้อะ give up ใคร give up ครับน้อง
แล้วเอาเอาของเหรอ
เอาไม่ได้ไอตอนไอตอนไอตอน
เอา
มันจะ take away ใช่ไหม
item นั้น มัน ใช่ take away
มัน take away แล้วโยนทิ้งไป น้องฮิกกี้ผมก็ผมสุดยอดเลยป้าแหลวแป๋วแป๋ว มา ต่อ ชีวิตจะเป็นยังไง ถ้าบอสแม่งกดถ้าบอสแม่งฮิวให้นกกันอีกรอบนะกูไม่ต้องสู้แล้ว โอเคไม่ฮิว กูก็จะตายไม่ตายแหล่แล้วเนี่ย เหนื่อยวะ ตีกี่เธอแล้วเนี่ย อ๋อ ลาดด้วยเฮกไฟแน่นอนนั่นไง เออ อ่า
ไม่ตาย
อ้าวรอด
เอ้ย
คิตเติ้ลอ้าวเรียบร้อยสนามมือกูแตกเรียบร้อย
มึงยังเอาอีกเนาะ
ครั้งสุดท้ายอ่ะสุดท้ายแหละยังจะเอากูอีก
เนี่ยเหมือนในตัวเหมือนในตัวกินสลีนอะ
เอาไปทุกอย่างไอ้สัตว์
แม่งโคตรโจทย์อะ
กูต้องกลับไปเก็บเงินมาซื้อใหม่อีกเหรอได้รีไววอลมา
ก็ดีนะ
ก็ดีใช่ นี่กูต้องกลับไปเก็บตังค์ซื้อมาใหม่อีกอะ โอ้โห ทำไมชีวิตกูมันลำบากขนาดนี้วะ สนับมือเพิ่งต่อยไปหมัดเดียวเอง
<laughs> ไม่โดนด้วย
แล้วต่อยไม่โดนด้วย
ไม่ต้องใช้หรอก
ก็จริงนะไม่ไงถือมันดูมันดูน่าเกรงขามมันว่ากูต่อยเป็นนะใช่ไหมเออ
เออกูต่อยกูต่อยได้นะ
เหมือนก็เหมือนกาแฟว่ามี pocket ว่าเออกู pickpocket ได้นะแต่ไม่ pickpocket ไงกูก็เหมือนกันไงถือไว้คือให้กูว่ากูต่อยเป็นแต่กูไม่ต่อย ถ้า give up ถ้า give up เอาของได้ครับแต่ถ้าตายจะเป็นการทิ้งอ่านั่นไง
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
อืม นั่นก็เอ็กบินนะ give up ใช่ไหม อืม
จะมาก็รีบมาก
คุณน้องธนากรครับผมสุดยอดเลยป้าแหลวแป๋วแป๋ว นะน้องฟิล์มครับผม
เดี๋ยวนะมึงมึงเวลเท่าไหร่นะก็นี่ไงป๋า อ่ามึงอ่ะมึงอ่ะไป give up ให้มันแล้วให้มันเอาฮีโร่ลายเส้นไปแล้วเสร็จปุ๊บอ่ะ พอพอมึงเกิดมึงก็ไปฆ่ามัน แล้วเอาตังค์มาแล้วก็เอาเลเวลด้วย
เออ เนี่ยเป็นไงป๋า
โอ้โหแผนการแบบว่า
คุยกับทนายผม
<laughs>
คุยกับทนายผม
มีทนายขึ้นทันทีเลย What the fuck What
เห็นไหมได้ได้ทั้งตังค์ได้ทั้งเลเวล
มีทนายด้วย
เดี๋ยว กูฆ่ามันก่อนดีกว่า
ทำไมอะ
ก็ถ้าเกิดถ้าเกิดมันเอาลายเส้นไปแล้วถ้าเกิดกูฆ่ามันตายลายเส้นตกอ่ะ จริงปะล่ะ
ไม่ไม่
หมายความว่าไง
ลายเส้นไม่ตก
ลายเส้นไม่ตกทำไมมันตก
ลายเส้นไม่ตก
ก็ถ้าเกิดมีตัวอะไรมาเอามันแบบอย่างเช่นจอมมารมาเอาไปแล้วลายเส้นตกอ่ะ
มึงเรียก มึงก็มึงก็โหแผนมึง
มึงก็แหม
มึงก็คิดสูงไป
คิดสูงไปว่าจอม
ลายเส้นลายเส้นตกก็รับประกันนะ
จอมมารจะ
เพราะตกก็ไม่ต้องคุยกันจบ
ไม่ต้องคุยกันด้วย
เออ
ก็ลายเส้นไปที่มึงแล้วอะ
เพราะถ้าตกก็ไม่ต้องคุยกันไง
งั้นเข้าเลยดีกว่ามั้ง
เนี่ยกากาแฟเดินผ่านได้บินทีนึงเอาไม่บาทโอเคเข้าไปละ
เอาไหมป๋าเอาเอาอย่างที่ทนายผมว่าไหมครับ
คือเมื่อกี้คือไอ้ที่มึงพูดเมื่อกี้คือมันขัดกับทนายมึงไง
<laughs>
อ่ามึงมึงจะเอาไหมล่ะเนี่ยอ่ะแล้วมึงอยู่ไหนวะ
นิ่งอยู่
เนี่ยอยู่เนี่ย
ไกลจังเลยกูจะไปถึงมึงไหมเนี่ย
ขวา มึงก็เดินมาตรงกลางก็พอแล้ว เดินมากลางก็พอ
ฟังกู
มีทนายด้วย
กูมีสปีดโอเค
เออเออมึงยืนเฉยๆก็พอ ยืนเป็นมึงยืนเป็นเป้านิ่งไว้
แต่ถึงตอนนั้นมึงจะรอดไหมกูไม่รู้
เออ กูกลัวมึงตายเพราะซาลาแมนเดอร์อีกอะ
เอาจะอะไร
เอ้า
อ้าวกูรอดหรอป๋าโดน
เอ้า
จะเจออะไรนี่แหละ
ยูโฟจับไป
เอ้า
รอดจริงไงรอดจริงไงรอดจริงไง
เอ้ามาอีกแล้ว
อ้าว
รอดจริงไง
โอ้หมื่นหมื่นห้าเองหมื่นหกเองเอาไปเถอะโอ้
ทำบุญทำทานหน่อยไหม
โอ
ว้
อ๋
้
าว
ไม่ได้
อ
ไอ้เจ้าวิ่ง
เจอมานานแล้วอ่ะสุดยอด ได้อะไรเอ่ยเพียวฮาร์ดกีฟเดด บล็อก
เด็ดบล็อก
เดดบล็อกโอ้เดดบล็อก
เป็นไอ้ที่กูไม่เห็นมานานแล้ว
คือคือเห็นข้าเห็นเจ้าตายบ่อยเหลือเกินเอาเอานี้ไปเด็ดบล็อก
พอรู้ไหมน้องคือมันเป็นเรื่องสมัยก่อนเมื่อนานมาแล้วอ่ะพวกพี่เล่นพวกพี่กาแฟพี่บินเขาเล่นกันมาก่อนแล้วเนี่ย แม่งนางฟ้าให้เดดบล็อกโคตรเยอะอ่ะคือให้ตลอดทุก turn อ่ะ
ใช้คำว่าโคตรเยอะ
โคตรเยอะอ่ะยังไงก็ไม่หมดสักทีอ่ะสุดยอดอ่ะเออแต่รอบแต่ว่าอยู่ดีรอบนี้ไม่ไม่มีเลยอ่ะ
นั่นดิ
ไม่มีโผล่มาเลยใช่ไหมล่ะ
รอบนี้โผล่มาแบบไม่เจอกันนานคิดถึงจุงเบย
เออ และนี่ก็หมดที่จะไปนี่หว่า
เดี๋ยวตีบอส
ก็เหลือแต่บอสนี่กูก็สู้ไม่ได้ซะด้วย
เข้าเข้าพีระมิดตามกูมาก็ได้แต่ว่ามันมันมีเบลนี่หว่ามีตัวมีเบล
ไม่ไม่
ตังกูมีหมื่นเดียว
งั้นงั้นมึงก็เก็บเวลแถวนี้ก็ได้มั้ง
สนับมือกูก็ไม่มี
มาป่าวิ่งมาป่า
ชีวิตชีวิตชีวิตเพราะชีวิตคือชีวิตจริงๆเอาวะเดินเล่นแถวนี้อัพเมืองซะดีไหมเอาเก็บเวลดีกว่ามั้งกูว่า
เก็บเวลก็ตายอย่างเดียว
เก็บเวลดีกว่า เฟบิเตอร์อ๋อไม่เป็นไรกูสี่ห้าแล้วไง
อืมสบาย
คือไม่มีอะไรที่ที่แบบหนักหนาเท่าไอ้ฟีนิกซ์เมื่อกี้ละกู
แต่ไม่มีไม่มีหมัด
ฟีนิกซ์เมื่อกี้
ไม่มีหมัดไล่หมัด
บอกเป็นไรกูไปเธอทัพประธานบีมสโตนอีกแล้วอย่าบอกนะว่าโลกูแตกด้วย อ่า สองร้อย
ยาไงอยู่
แม่งแบบเผาเผาแล้วเผาอีก
เผาเผาได้ผู้หญิงจริงคนนี้แม่งเป็นอะไรกูเรื่องหนาวะกูเล่นอีโกแล้วกูผิดตรงไหนเนี่ย กูเป็นเอลซ่าแล้วกูผิดตรงไหนเนี่ย
ผมขาวเลยเห็นไหมเออ
ฮะ เออเป็นเอลซ่าแล้วกูผิดตรงไหนเนี่ยแม็กมาพลัส skill get play heal your half of your
อ๋อรักษาสแตท
อ๋อรักษา stat ด้วย เอาดีกว่า เพราะว่าเผื่อไว้เผื่อไว้เผื่อแบบติดสถานะ curse ที่มาจะรักษาได้จังหวะทันจังหวะก่อนมันยิง
หนึ่ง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 
ก่อนมันยิงซ้ำอะไรเงี้ย นะถึง ถึงกูด้วย
เออ
น้ำหมดไปไหม
ก็บอกเลยว่าไม่ <laughs> ไม่ใช่
มาแล้ว <laughs> มันมาแล้ว
มาแล้วอะไรนะใครยอมแพ้อะไรกดเองเลยปะ
กูกูต้องยอมก่อน
ไอวินต้องยอมก่อน
กูต้องเกาะยอมก่อน
อ่า เกิดป๋าไปกดไอบิน strike แล้วป๋ากดเคาน์เตอร์ขึ้นมาทำไงเนี่ย ไอบินไอบินกดอ่า
Attack กับ Defense ดีกว่า
attack แล้วป๋าแล้วป๋า defense
ปา defense เออ
ไอบินมึงกด O
วิน attack
กูเออโอ
เออ
บู defense
ป๋ากด O
แล้วก็โอ
เออ
เออ
ตายขึ้นมากูขำ
โล่เดียวกันด้วย
อืมสองร้อย
โลกเต่าขนอง
อ่ะทีนี้ป๋ากด strike อะไรก็ได้แล้วไอวินกด
อะไรก็ได้อะไรก็ได้
X
เอ็ก
อ่ะ ยอมแพ้ เป็นการแบบว่าทำธุรกิจกันมากเลยตอนนี้ อาจจะดูว่าจี๊ปขโมยกันได้ไหมถ้าแบบขโมยแล้วทิ้งไปก็จบ
มึงยังได้ stat อีกด้วยไอ้เหี้ย อ่า
<laughs> ล็อบร็อบใช่ไหมร็อบ
ล็อบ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  ล็อบ
อ่าฮะ
item
item take three item อ๋อนี่ไงเนี่ยเอาไปเลย
อ๋อ
dead box เอาไปเลย
ศพพวกเลยไอ้เหี้ย คือคือในจออ่ะเอาไปแต่นอกจอโดนถีบไอ้เหี้ย
อ๋อของของไอ้เก็ตคืนของไอ้เก็ตคืน
อ๋อ
ไอแอนบนสุดอะปะ
อ๋อ
เนี่ย
เออนั่นแหละ
อันนั้นของไอ้ช็อป
ของ ของเอาไปเถอะเอาของกูไปก็ได้
มึงโดมาจากกูไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้อะสักคนหนึ่งในนี้แหละ
มึงโดมาจากกู
เออ
ไอ้นั่นอะมึงโดมาจากกู
<laughs> ทำไมเลือกยากจังวะ
เออ
ชิ้นเดียว
พอแล้วป่ะแล้วเข้า แม่ง
มันเอาเจสไปแล้ว
เอาเจไปเลยนะเจแต่ที่มึงได้มาจากไอไอปราสาทมึงอะ
อะไรวะ
เอาไว้ให้พระราชาไง
อ๋อมึงยังจะเอาอีกเนาะไอ้เกต
มาแล้วที่นี่ที่ไหนเนี่ย
น้องมิสเตอร์ออมออสนะถามว่าพี่เล่น
เอา
God of War ทุกภาคยังครับเล่นแล้วครบทุกภาคแล้วครับน้องเสียใจด้วยเล่นไปแล้วครับผมผมไม่มีเล่นเพิ่มแล้วล่ะครับถ้าเกิดว่าไม่อะไร มันไม่มีร้านค้าเปล่าอย่างเงี้ยมันมีเหรอ
มีมีต้องลงไปอีกชั้น
ลงเหรอ
ลงไปหลายๆชั้น
โอ้โหชีวิต
ก็เหมือนกับดันทั่วไปต้องมี
อ่ะฮะ ต้องมีจุดครึ่งทางใช่ไหมอะไรเงี้ย
B สอง F โอเค
จัดไปอ่ะ
แล้วป๋ามีมันมีแยกซ้ายแยกขวาใช่ไหมป๋า
มั่วไป
เอามัวไปก่อน
มองไปก่อน
กูจะดูเนี่ยมึงก็เดินไปตีมอนบ้างก็ได้กูจะดูว่ามอนมันเก่งแค่ไหนเผื่อจะกูจะเข้ามาเพราะกูเบื่อแล้วตอนเนี้ย
มีซาลาแมนเดอร์ด้วยซามี
เดี๋ยวลงเดี๋ยวลงไปข้างล่างก่อนนะ
อ่ะฮะ <laughs> ก้าวแรกก็ตายขึ้นมาแล้วขำจริง
มัมมี่
สับแหละเหลือเฟือเหลือเฟือ
มัมมี่ อืมน่าจะสู้ได้ใช่
มัมมี่มัมมี่มัมมี่
อะไรกับมัมมี่มัมมี่มัมมี่มีอะไรกับมัมมี่มัมมี่สไตล์โอ้โหไม่น่ากลัวสัตว์
โอ้สไตร์เลย
ว้าว
อ๋อ ถึกว่ะ
มี super kill ว่าคงมาอยู่ที่นี่ได้นะกูว่าลงมานี่ก็ได้พอตีไหวอยู่
ซุปเปอร์เคิร์
เห็นไหมพลังของ pickpocket
อ่า
กูจะบ้าไอ้เหี้ย
คุณน้องฮิกกี้กับน้องดักเหรอผมสุดยอดเลยป้าแหลวแป๋วแป๋ว
ตอนฟาร์มยังไม่บ้าอีกเหรอ
<laughs> สตีลไม่เอาดีคอยดีสุด จริงกาแฟก็ถ้าเกิดตีบงตีว่าเก่งๆมึงเริ่มต้นฉากเริ่มต้นแรกมึงได้ first ก่อนมึงก็กดตีคอยไปก่อนก็ได้ถ้ามึงรู้ว่ามึงสู้ยากอ่ะเออจริงๆนะใช่ไหมโอกาสชนะก็สูงจะตาย